สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับบ่าวแมนแดนอีสานครับ แต่มื้อนี้บ่ได้อยู่แดนอีสานเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาอยู่หากิน บ่ได้หานกหาหนู บ่ได้เลี้ยงงัว บ่ได้หยัง มาภาคใต้ รับจ็อบครับ รับงานขับรถตู้ พาเขาเจ้ามาขึ้นบ้านใหม่ มาทำบุญญาตินั่นครับ รถตู้ครับ บ่าวแมนเป็นมือปืน มือปืน มือปืน มือปืนรับจ้างขับรถตู้ นี่ก็เลยมาเอาภาพบรรยากาศสวนสตอ สวนลองกองมาฝาก นี่ต้นสตอ ต้นลองกอง ป่าปาล์ม ภูมิทัศน์เขา โอ้ บรรยากาศบ้านเพิ่น ต้นเงาะ ต้นทุเรียน หลายคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา มาเฮือนซานบ้านเพิ่นอยู่ตีนเขา โอ้ย คักขนาดบ้านเพิ่น นี่ก็พาลูกค้าเพิ่นมาเล่นน้ำตก ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนใหญ่ ต้นทุเรียนเฒ่าก็มี มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเดินทางกลับ ไปเลี้ยงงัว ไปหยังคือเก่าล่ะพี่น้อง หาอยู่หากิน มีงานขับรถกลับมาเรื่อยๆ ชีวิตคนบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละครับ มีเวียกมีงานเฮ็ด เฮ็ดอันใดได้ก็เฮ็ด ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง พาบ่าวแมน บ่าวแมนสิไปไสแหน่ สิเก็บภาพบรรยากาศมาให้รับให้ชมกันตลอด ไปหม่องใดทั่วประเทศไทย หรือสิเลี้ยงงัวหาอยู่หากินตามวิถีคนอีสานกะสิเก็บมาฝากคือเก่าพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สิได้เดินทาง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง